กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ใบมะกรูดเป็นเครื่องต้มยำ วันนี้เราจะมาทำนายดวง ทำนายนิสัยจากเลขท้ายบัตรประชาชนหมายเลข1และอาชีพที่เหมาะสมของหมายเลข1นะครับคำทำนายจะเป็นอย่างไร ฟังคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่าน หากหมายเลข1เนี่ยเป็นเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณนะครับ เวลาเรานับเราจะนับ1ขึ้นต้นเสมอ ดังนั้นเลข1จะบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำ จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ส่งผลให้มีบุคลิกภาพที่กระฉับกระเฉง โดดเด่น กล้าคิดกล้าทำ รักศักดิ์ศรี เป็นที่ยอมรับของผู้อื่น เมื่อขึ้นเป็นหัวหน้าแล้ว ทุกคนจะมั่นใจว่าคุณนั้นนำพาทุกคนไปในทิศทางที่สำเร็จได้ มักจะได้รับคำขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเสมอ แต่อาจจะต้องระมัดระวัง ถ้าในบัตรประชาชนนั้นมีหมายเลข1มากจนเกินไป หรือว่ามีเลข1ติดกันหลายตัว อาจส่งผลให้มีการใจร้อน หน้าใหญ่ โกรธง่าย สามารถปรับสมดุลครับ ปรับสมดุลเพิ่มเติมได้ โดยการรับฟังผู้อื่นให้มาก ฝึกนั่งสมาธิช่วยให้ไม่โกรธง่าย จิตนิ่งสงบ ส่งผลให้ความเป็นผู้นำและความเชื่อมั่นในตัวเองของเรานั้น เป็นที่ยอมรับนับถือ และเป็นที่รักของผู้อื่นมากขึ้นไปอีก อาชีพที่เหมาะสมก็คือเป็นผู้ที่มียศตำแหน่งครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ หรือว่าจะเป็นช่างไฟฟ้า หรือเป็นเจ้านายคน และนี่คือคำทำนายนิสัยและอาชีพของคนมีเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนหมายเลข1ตรงหรือไม่ตรง ช่วยแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วย เพื่อจดสถิติใหม่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วย ขอให้บุญหนุนนำมีโชคลาภกับผู้ที่กดติดตามทุกท่าน ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่าน กับผมเกมส์ เมธีชัย ช่อง Start Today สำหรับวันนี้สวัสดีครับ